สวัสดีครับผม สวัสดี FC Family บ้านนานะครับผม มื้อนี้มีครัวข้างท่ง ข้างท่งข้างสา มื้อนี้ก็กะว่าสิมาเฮ็ดผัดกะเพรา <laughs> ผัดกะเพราล่ะครับผม พี่น้องเอ้ย ย่างมาเอาหมู ตู้เย็นปิดบ่สนิทอีก <coughs> ย่างมาเอาหมู เขาเจ้าผัดกะเพรา เขาเจ้าผัดจั่งใด๋ <laughs> ผัดกะเพราเขาเจ้าผัดจั่งใด๋ ข้อยบ่ฮู้เด้นี่ว่า บ่เคยผัด มื้อนี้ว่าสิผัดกะเพรานะครับผม พอดีแก๊สบ่ได้เติม ใส่ไอ้นี่เอา ใส่เตาถ่านเอานะครับผมเนาะ ใส่เตาถ่านเอา แก๊สบ่ได้เติม ลืมเติมแก๊ส บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผม บรรยากาศยามเย็น วันนี้เราจะทำอะไรกินกันดีเนาะ กระทะฮ้อนไป กระทะบ่ฮ้อน คนใจฮ้อนเด้ ใส่น้ำมันหมูลงไปหน่อยหนึ่ง โอ้โห ควัน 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 ควันไม่ควันแล้วแต่ฟืน ควันบ่ควันก็แล้วแต่ฟืน แล้วแต่ถ่าน พี่น้องเอ้ย คือควันแท้วะ สิได้กินย้อนอยู่บ่พี่น้อง อันนี้หมู ขั่วหมูก่อน ทอดหมูก่อน อันนี้เป็นกองขยะ เขาเจ้าใส่น้ำอยู่บ่ <laughs> เขาเจ้าใส่น้ำอยู่บ่ กินหมูหลายๆ เดี๋ยว อันนี้ว่ายังได้สับหมูให้มันเป็นตอนไอ้น้อยๆ กัน หมูมันติดกัน ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะครับผมเนาะ อันนี้ กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็กินคือเก่าล่ะ เจ้าของเฮ็ดเองกินเอง นักเลงพอ <laughs> ได้บ่มึงบัดนี้ หอมเด้อเนาะ หอมอยู่ครับ ใส่กระเทียม ใส่หอมลงไปก็หอมอยู่เด้เนาะ ใส่พริก เป็นกะเพราอยู่ เป็นกะเพราอยู่ <laughs> น้ำปลา แล้วแต่ใจฉัน เอาอีกหน่อยหนึ่ง ผงชูรส ผงชูรส ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดจึ๊บ ผงชูรส ผงชูรสเสร็จแล้ว รสดี ใส่มากอร่อยมาก น้ำมันหอย บ่น่าใส่น้ำปลาหลายเลย ลืมไปว่าใส่น้ำมันหอยเนาะ หางเอ้ย สิบ่เค็มบ่เนาะบัดนี้เนาะ บ้า ใส่ผัก ผักจักเอามาใส่บุ <laughs> ผักไม่รู้ว่ามาจากไหน เก็บผัก จักมันสิเป็นผัดกะเพราให้บ่บุพี่น้องเอ้ย จักผัดอีหยังล่ะบัดนี้ ผัดหมู ผัดหมูใส่ผัก ข้อยว่าบ่ผัดกะเพราดอก อันนี้คือแล้วแต่ฉันนะ แล้วแต่ฉันนะ ที่จริงแล้วเขาต้องใส่น้ำเข้าไปด้วยนะ ที่จริงแล้วเขาต้องใส่น้ำเข้าไปด้วยนะ กะเพราใส่สุดท้ายเพื่อน ถ้าอยากซดน้ำต้องใส่น้ำเข้าไปนำ เอาน้ำราด เขาเรียกว่าเอาน้ำราด เดี๋ยวบ่มั่นใจน้ำขวดนี้ <laughs> เดี๋ยวน้ำขวดใหม่กัน คือเขาต้องมีน้ำราดเขาพร้อมนะ มันต้องมีน้ำไว้แบบ น้ำไว้ราดข้าวด้วย โอ้ เตาถ่านก็ได้ดอกมั้งบ่ต้องใส่เตาแก๊สก็ได้ดอก เฮ็ดกับข้าวแบบเตาถ่านเฮา ที่ใส่น้ำไว้เนี่ยก็ไม่ใช่อะไรนะ ให้น้ำแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เดี๋ยวซิมก่อน พอดี <coughs> พอดี แต่ขาดเผ็ดว่ะ บักพริกพอจะทนเบิด ขาดเผ็ดไปหน่อยนึง <coughs> หอม หอมอยู่ หอมใบกะเพราอยู่ บัดนี้มันต้องปรุงเด้บัดนี้ บ่ปรุงบ่ได้เด้ บ่ปรุงบ่ได้เด้ เอาใส่นี่แล้ววะ ใส่ถาดนี่แล้ววะ เทบุ่ม <laughs> ไม่ปรุงไม่ได้ครับผม ใส่ถาดนี่ไว้ก่อน เอา กระทะเฮาก็แช่น้ำไว้ ชีวิตลูกทุ่งก็จั่งซี้แหละครับผม ประมาณนี้นะครับ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินเองครับผม นักเลงพอนะครับผม กะสิให้เบิ่งว่าออกมาเป็นจั่งใดหน้าตา นี่แหละครับผม ผัดกะเพราบ้านนอกนะครับผม อยากใส่หยังกะใส่นะครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงนะ ยามเย็น เย็นๆ นะครับ บรรยากาศยามเย็น เดี๋ยวกินข้าวนะครับผม เดี๋ยวทานข้าวกัน โอเคครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ เก็บของกัน